หลายๆคนก็เห็นกันแล้วนะว่าตอนนี้รถร้านเราก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นโพสต์ของพวกเรานะครับหลายๆเหล่าเหล่าเซลล์ของพวกเรานะวันนี้เราจะมารีวิวที่เราจะมารีวิวตัวนี้รีวิวไปไปเยอะแล้วนะ มีคันนี้เข้ามาใหม่บอกเลยว่าเป็นคันที่ผมโคตรแนะนำนะท่านผู้ชมเพราะว่า นี่ superbike นะ กว่าเบื้องบนนะเขาจะเปิดใจซื้อนะครับก็ นานเหมือนกันนะ นี่เลยบอกเลยว่านี้ภูมิใจนำเสนอ และนี่คือ อาร์ สิบห้า Pro Max เอ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมและนี่คือ Yamaha YZF อาร์ วัน ไม่ใช่วันธรรมดานะ วัน เอ็ม นะครับท่านผู้ชมนะคำว่า M นะก็คืออะไรนะครับก็คือเป็นตัวที่ ที่มี fairing นะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทำสีมาแบบนี้นะสวยๆนะแล้วก็เป็นตัวที่เป็น โช้คไฟฟ้าหน้าและหลังนะครับนะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นตัวที่เป็นโฉมแข้งดำนะครับท่านผู้ชม มันจะมีแข้งขาวนะแข้งขาวจะเป็น อาร์ วัน เอ็ม ปี สิบหก นะครับอันนี้เป็นแข้งดำจะเป็น อาร์ วัน เอ็ม ปี สิบเจ็ด นะ ซึ่งบอกเลยว่าราคาเราก็ขายไม่แพงนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเฉลยราคากันนะครับ นะวิ่งอยู่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปไล่ของแต่งทั้งคันเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่า อาร์ วัน เอ็ม เสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะเขาบอกว่าแรงมากๆนะท่านผู้ชม เสียงนี่โคตรดุเลยท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดนะเล้าใจสุดๆนะเสียงเป็น cross plane crankshaft สี่สูบนะครับผมนะ จุดระเบิดแบบว่าเป็นแบบลูกคลื่นนะครับทำให้เสียงมันจะเหมือนกับรถสองสูบนะที่อยู่จอดคู่กันนะครับ นะเดี๋ยวมาไล่ของแต่งนะมาที่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าตัวนี้ก็แต่งมา clean clean นะเป็นชิวหน้านะครับ smoke เอ็ม อาร์ เอ นะครับนะ อุดกระจก Lightech นะครับผมนะ คาร์บอนอันนี้บางโคนหน้าคาร์บอนนี้น่าจะเป็นของเดิม นะ เนี่ยหรือมาสังเกตที่โช้คนะครับ โช้คมันจะมีสายไฟออกมาแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย โช้คทั่วไปไม่มีนะไม่ใช่โช้คธรรมดานะเป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาที่ท่อนะครับ ท่อนี้เป็น Akrapovic นะครับเป็นปลายดาบแท้นะครับอันนี้ย้ำเลยว่าแท้นะครับผมเพราะว่ามันมีนี่สกินคำว่า อาร์ วัน นะครับแล้วก็เป็นแบบ full นะเป็นเขาเรียกว่า คอด้านหน้าผมไม่แน่ใจว่าเดิมๆให้มาเป็นไทเทเนียมแบบนี้เลยไหมนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะน่าจะทอเดิมนะส่วนอันนี้ปลายหลังเป็นสลิป เป็นเป็นปลายแท้แล้วก็มี spool ยกหลัง ไม่ใช่ spool พูดผิดอันนี้คือ หางปลาตั้งโซ่นะของ Lightech นะครับนะ spool ยกหลัง Evotech นะครับนี่โช้คหลังเป็น Öhlins นะท่านผู้ชม อ่า clean clean สวยๆมาเดี๋ยวมาเฉลยราคากันบอกเลยว่าราคาเนี่ยเราบอกเลยว่าตลาดแตกนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราเปิดเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวแข้งดำ ปกติเราจะเห็นที่อื่นขายกันประมาณห้ากว่านะครับวันนี้เราขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ลด ดาวเริ่มต้นถูกมากๆนะท่านผู้ชม แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะกรุงศรีนะครับอ่าใครที่กำลังมองหารถนะ ใครที่เอาว่าใครรายได้สูงแล้วกันนะครับขอรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับอายุงานหนึ่งปีอายุยี่สิบสามนะครับนะ กำเงินมา แปดพัน เอาคันนี้ไปขี่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม นะลากันไปก่อนกับเจ้า อาร์ วัน เอ็ม ปี สองพันสิบเจ็ด นะวิ่ง สามหมื่นห้าพัน โลนะได้ของแต่งเทพๆแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะเติมน้ำมันขี่หล่อๆอย่างเดียวนะครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับไม่มีล้มแปะนะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย